นี่เด็กงอแงวันนี้จะกินอะไรลูก มื้อเช้าจะกินอะไร เบื่อข้าวยัง โอ้ยอ๋อมามีแล้ววันนี้ทำกิน french toast ไหม เนาะ french toast ไปทำ french toast กัน เย้ หิวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เนยละลายแล้วเดี๋ยวมามีทอดให้ เดี๋ยวเบาไฟอีกหน่อย แป๊บเดียวลูก เดี๋ยวได้กินนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว จะสุกแล้วกลินจะได้กินแล้ว จะเสร็จแล้วลูกเนี่ยใส่น้ำผึ้งนิดนึง เฟรนช์โทสต์เสร็จแล้วครับอาหารเช้าของน้องกลินวันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็กินกับนมเสลียงมาแล้วจ้า เสลียงมาแล้วจ้า นี่ อย่าเพิ่งร้องสิลูกรอ รอ รอก่อน รอก่อนใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวน้องคนเก่ง น้องคนเก่งรอแป๊บเดียวนะคะ ครับ โอเค โอ้โหโอ้โหอุ้ย โอ้โหรีบมากรีบมาก อร่อยไหมครับ ยัมมี่
Mommy.
<laughs> พอได้ไหมอาหารเช้าวันนี้ พอได้ไหมคะ คุณชาย
ไป
ได้นะ เคเคเค เยี่ยมมาก
ยำ
เยี่ยม
แก มัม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  ยำยำ ยำ ยำนะ ยำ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  ยำนะ
ใช่นมคะ
ยำ
อืม
Mommy,
อืม
mommy, mommy,
อืม
mommy.
อืม อ่ะชนกันหน่อย ชน
นะ
<laughs>
จัง
อืมกินนมแล้วลูก
ยำ
อืม
มามามา
หมดหมด ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะครับ น้องกลิน bye bye เร็ว
ไป
ยิ้มหวาน
อ
ส่งปิ๊งีด้วย bye
ไป แมว
ทำไมวันนี้กินข้าวน้อย
แมว
ทำไมคะ
แมวแมวแมว Mommy.
ทำไมวันนี้ไม่ยอมกินข้าว
Mommy.
ทำไมวันนี้กินน้อย ทำไมฉันอุตส่าห์ทำให้กิน ฉันเหนื่อยนะฉันเหนื่อย
I
ทำไมวันนี้ไม่ยอมกินข้าวเยอะๆ
Mommy.
ทำไมคะ รักมามีไหม
Yeah.
นี่ จุ๊บจุ๊บมามีหน่อย จุ๊บจุ๊บมามีโอ้ โอ้ยลูกความรักไม่ได้แสดงออกด้วยความรุนแรง หัวอ่ะจุ๊บจุ๊บมามีหน่อยแล้วรักมามีจุ๊บจุ๊บมามีก่อน จุ๊บมามีหน่อยหอมแก้ม
No.
หอมแก้มหน่อยแล้ว ทำไมอ่ะ
ไปไปไป
กลินอ่ะ
ไป
อ่ะหอมแก้มกันทีหนึ่งไปละ จุ๊บบาย
นี่มัม
ดูแล้วว่าไม่หม่ำอ่ะ